ขี้เหร่แบบนี้เฮาบ่เอาพี่น้องเด้อ มันเน่า อุ้ย กิ่งไม้เกาะหัว ส่องก่อนเนาะ มันขึ้นอยู่นำหญ้ามอสจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่คือป่าเห็ดซุปปิโลจะเป็นประมาณนี้ นี่ดอกใหญ่พี่น้องจ๋า ดอกใหญ่แต่มันอยู่กับพวกซุมเน่าแล้ว พวกเนี้ยมันเน่าแล้ว เฮาก็จะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปกินเองหรือว่าเอาไปขายแล้วก็เก็บแบบนี้แหละค่ะ เห็ดก็มีพอได้หยุมอยู่พี่น้อง ระเบิง เน่าหมด เห็ดเน่าหมดเลยนะคะ เก็บเห็ดกันจ้าพี่น้องจ๋า เห็ดซุปปิโลจ้า ไอ้ที่ดำๆ นี่เราไม่เอานะคะ ดำๆ นี่หมายถึงว่ามันโดนแดดเผา จะเอาแต่ดอกสวยๆ แบบนี้จ้า หยุมหัวเห็ด <laughs> เก็บไปกินเองนะคะ วันนี้จะเอาไปเฮ็ดแหนมเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาเห็ดซุปปิโลไปเฮ็ดแหนมเห็ด ก็เลยมาเก็บ ไอ้ดำๆ พวกนั้นเราไม่เอานะคะ ป่านี่เห็ดหลายพี่น้องจ้า ดอกงามๆ ทั้งนั้นเลย ซ่อนอยู่ใต้หญ้า เอาไปเฮ็ดส้มนี่แซ่บจ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆ จั่งซี้ เบิ่งสิพาเบิ่ง พู้นน่ะ มันอยู่ใต้ต้นหญ้าต้นไม้ พลอยหัก ย่างผ่านไปแล้วเด้ ย่างผ่านไปแล้ว แต่ว่าให้กลับมาส่องเบิ่งเอา เห็ดอยู่นี่ ดูดอกนี้สิ มันขึ้นลี้ขนาดเลยพี่น้องจ๋า เอ้า ทั้งดอกสวยดอกบ่สวยอยู่ปนกัน ผู้เฒ่าว่าเห็ดแบบนี้บ้านเฮาบ่กินเด้พะนะ เมืองไทยมันบ่มีจ้ะเห็ดแบบนี้ <laughs> มันมีแต่เมืองนอก แล้วก็แถบฟินแลนด์กับสวีเดนนี่หลายคักเด้อพี่น้องเด้อ สแกนดิเนเวีย เป็นป่าชุ่มเห็ดพวกนี้ อันนี้เป็นป่าใหม่ที่เฮามาย่างเก็บหมากไม้ มาย่างหาเก็บเหลืองแล้วมันพ้อเด้อพี่น้อง ป่าเก่าน่ะมันบ่ขึ้นงาม มันแห้งตาย ก็เลยมาพ้อป่าใหม่ อยู่นำหญ้าคาจั่งซี้ล่ะ อุ้ย อันใดมันเน่าเฮาก็บ่เอาเนาะ ย่างสากไปสากมาเหยียบหัวเห็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ตรงนี้เห็ดบ่งาม ตรงไหนไม่สวยเราก็ไม่เก็บนะคะ